Cat, cat, I have a cat. Cat, cat.
มาแล้วครับขมวดคลิปยามเย็นคลิปเด่นคลิปดังคลิปเด็ด ช่วงเย็นๆอู้จะว่าช่วงเย็นก็ไม่ถูกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์เจ็ด ก็ค่ำๆแล้วก็แล้วกันนะครับแม่ก็เมื่อกี้เราเพิ่งทำคลิปของน้องกันนะครับกับเอ่อน้องทิสานะครับไปนะครับเป็นช่วงตอนที่ขึ้นเวทีนะครับเป็นโมเมนต์ที่ร้องเพลงด้วยกันน่ารักน่ารักนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็นั่งอีกประมาณสักสองชั่วโมงปรากฏว่า คลิปมันเด้งขึ้นมาฟีดแล้วก็เด้งดัน ดันดันจนแบบมันขึ้นฟีดมาอีกนะครับก็เลยเก็บขมวดอีกนิดนึงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคือ วันนี้ก็มีงานนะครับมันเป็นเป็นงานรวมดาราหลายๆคนนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีเอ่อทิสานะครับมันมันมันไม่ใช่งานโดดๆนะครับเป็นงานรวมกันนะครับไม่งานนะครับก็เป็นคุณเอนะครับคุณเอผู้จัดการ ผู้จัดการ ยุคดั้งเดิมอ่ะคุณเอสุภชัยอ่ะที่ขายของที่ขายอาหารนั่นแหละนะครับแหมวันนี้ก็มาในชุดแดงนะครับก็เอาคุณเคนภูภูมาด้วยก็เอาดารานักร้องนักแสดงรุ่นเก่าๆใช้คำว่ารุ่นเก่าๆรุ่นอดีตก็แล้วกันนะครับที่อยู่ในสังกัดนะครับที่อยู่ในสังกัดของของพี่เอนะครับก็เอามาร่วมกันนะครับมันก็มีช็อตต่างๆนะนะครับวันนี้ที่เอามาที่มันดันขึ้นฟีดเป็นช็อตที่หลังจากจบงานเนาะนะครับมีการขึ้นขึ้นบนเวทีมีการดันกันด้วยมีการส่งกันด้วยใช้คำว่าเพื่อนส่งนะครับส่งเออคือก่อนหน้านี้นะครับคือทิชากับเอ่อ กับกันเนี่ยนะครับจะอยู่ห่างกันแล้วก็มีขั้นคนอยู่ตรงกลางนะครับมีเพื่อนแอบส่งลากมาอยู่ตรงกลางกันด้วยก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งช็อตนะครับที่คุณเอนะครับหลังหลังจากจบแล้วนะครับก็ให้กันสัมภาษณ์สามคนแต่บริบทก็คือนะครับเอ่อคุณเอก็คือเอ่อเอ่อนักข่าวก็ถามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปอยู่อยู่บรรยากาศแบบนั้นครับนักข่าวก็ถามอย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณเอก็พยายามจะเปิดให้สองคนนั้นนะครับเข้ามาอยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้นะครับรูปร่างลักษณะคลิปก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะช็อตเราจะบอก break block stop เอาเป็นช่วงๆนะครับประมาณนี้นะครับ
เราก็เจอกันตั้งแต่เราไปเกาหลีด้วยกันแล้วนะตั้งแต่เราตั้งแต่ตอนนั้นพี่กันอยู่เอ่อเพิ่งเอ่อเพิ่งอยู่มไหนนะคะหรือว่าม หกครับมหกครับ
เล่าไปไกลเลยนะครับมาเล่านะครับตั้งแต่กันอยู่ม หกนะครับแล้วก็ทิสาก็อยู่ในระดับอยู่มมอยู่อะนะครับแหมก็มาเล่าถึงอดีตแล้วก็อมยิ้มไปด้วยนักข่าวก็เฮฮาปาร์ตี้ไปด้วย
ที่สวนกุหลาบแล้วพี่ทิสาอยู่ที่ไหนนะคะ
ส่วนกุหลาบ
อ๋อก็ก่อน ก่อนเล่นละคร
ก่อนเล่นละครใต้ฟ้าตะวันเดียวอย่างเนี้ยค่ะแล้วเราก็เจอกันแล้วก็ตอนแรกน้องๆก็
ตาย
อยู่แม่เดียวกันนะคะลูก
พี่พี่ยิ้มมาก
พี่พี่แต่รายละเอียดลูกถามแม่ลูกๆเอาเองนะแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแม่รู้แค่ว่า
ก็ก็ไม่ค่อยจำนะครับอ่ามันมันนานแล้วนะครับโอ้โหกี่ปีมาละนะครับ
กัดแม่และแม่ก็เต็มที่กับน้องๆในการปั้นทิสากับปั้นน้องกันแล้วก็เราก็รักทั้งคู่อย่างเนี้ยค่ะเออ
ชัดเจนนะครับนายกันปั้นดารานะครับไม่ว่าจะเป็นกันทิสาก็ผ่านมือคุณเอสุภชัยนี่แหละนะครับแม่เขาเรียกว่าคู่หูคู่บุญของคุณอ้ำพัชราภานะครับแหม ก็ล่าสุดก็เก๋ไก๋สไลเดอร์เนาะที่ไปเนาะ
แม่วันนี้แม่เห็นลูกๆร้องเพลงคู่กันแม่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คิดถึงวันเก่าๆสมัยที่เรา
ภาพวันเก่าๆมันเป็นยังไงบ้าง
ก็คือให้น้องๆเรียน acting อย่างเนี้ยค่ะแล้วก็พี่การฝึกร้องเพลงพี่สาก็เรียนการแสดงที่บ้านที่พี่การกับพี่สาเรียนที่บ้านรุ่นเดียวกันไหมครับ
รุ่นเดียวกันครับ
อ๋อก็เลย
ลืมเลยครับแม่คนปั้นมาลืมว่าเรียนเรียน acting เรียนการแสดงนะครับลืมว่าอยู่รุ่นเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะว่ารุ่นเดียวกันนะครับ แม่และแอบไปคบกันตอนไหนอะไรยังไงเขายังไม่รู้เรื่องนะ
เรียนอยู่ห้องเดียวกันเลยสนิทกันเรียนอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็เรียนห้องเดียวกันแต่แม่ไม่ค่อยได้เข้าแสดงว่าครูปกครองไม่ค่อยอยู่บ้านสมัยนั้นเลยนะ นักเรียนก็อาจจะแบบเล่นกันบ้างอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยหมายถึงว่ามันสนุกเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
นักเรียนเล่นกันบ้าง
อาจจะเผลอแลกเบอร์กันบ้างโดยที่ครูปกครองไม่รู้อย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยแต่
พี่เอรู้สึกไงครับวันนี้หลายคนรู้สึกว่า
มีความสุขเหมือนกับว่า reunion เอาคนเก่าๆที่เราเคยรักที่ที่เราเคยรักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอ่ะมาเจอกัน วันนี้มีทั้งพี่เคนภูมิภูมิมีพี่กันมีอีกหลายๆคนน้องอแมนด้าทุกคนเนี่ย
ก็เป็นช่วงที่จังหวะเล่านะครับว่าเออประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับก็เด็กในสังกัดของคุณเอนะครับที่มารวมตัวกันในวันนี้นะครับแล้วก็มาเออเขาเรียกว่าทำกิจกรรมร่วมกันก็แล้วกันนะครับแล้วก็ที่บทสัมภาษณ์ตรงนี้ที่เราขึ้นมานะครับก็มีเป็นการสัมภาษณ์สามคนนะครับระหว่างนะครับเอ่อคุณเอนะครับคุณเอสุภชัยนะครับน้องกันแล้วก็ทิสานะครับ
ความสุขของคนรุ่นเราอ่ะแค่ได้เห็นเด็กที่เราเอ่อฟูมฟักและก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กยังอยู่ในสายตามาให้เราได้ยิ้มมาให้เราได้มีความสุขแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่แหละค่ะคนเป็นแม่
จริงๆจริงๆพี่เอเชียร์เหมือนชาวเน็ตไหมครับผม
เออพี่เออะอะไรก็ได้ถ้าเป็นความสุขของเขาทั้งคู่อย่างเนี้ยค่ะอะไรก็ได้ที่เป็นความสุขของทุกคนก็
อะไรก็ได้
พี่ลองถามเขาจะเขามีความสุขไหมครับ
ลูกแม่ว่าอย่างนั้นให้แม่ยืนนี้ดีกว่า
<laughs> แซวแซวแซว
มายืนนี่แหละไปไหนล่ะ
อืม
พี่การอะไม่ยอมให้ไปอ่ะพี่นิสาก็ไม่ยอมให้ไปอ่ะพี่ตี
จาก จากตอนนั้นจากตอนนั้นที่ว่าเออเขาคู่เขาน่ารักตอนนี้ยังน่ารักเหมือนเดิมไหมคะ
น่ารักกว่าเดิมไหมครับ
น่ารักเหมือนเดิม
อ่ะนะครับความน่ารักก็เอามาให้ฟังเป็นช่วงบรรยากาศนะบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับแน่นอนนะครับคลิปแบบนี้ถ้าไม่ตามคอมเมนต์คือเราเพิ่งลงไปเมื่อกี้เองคอมเมนต์ก็มาเยอะมากประมาณสี่สิบความคิดเห็นนะครับเป็นอะไรยังไงกันบ้างเราไปฟังกันเลยนะครับความคิดเห็นในโลกโซเชียลนะครับอย่างคนที่หนึ่งบอกว่า แม่ไฟเขียวชงเข้มเลยนะทั้งคู่ คุณแม่ไฟเขียวชงเข้มเลยนะทั้งคู่นะครับ มีการบอก มีการบอก พี่เอก็พูดถึง ก็พูดได้หมด มีการบอกอืมออกเป็นแนวเป็นแนวนะครับแม่ แม่ก็น่ารักทั้งคู่ ระยะทำใจก็มาระยะทำใจนี่เป็นเพลงนะครับที่ที่น้องเอ่อที่น้องใครเรียกว่าที่น้องร้องเพลงเนาะนะครับระยะทำใจตอนนี้ก็ วันวาน ยันน่ารักนะครับน่าจะเขียนว่าวันวานยังน่ารักนะครับอ้าว คำพี่เอน่ารักอ้า น่ารักมาก น่ารักมากค่ะน่ารักที่สุดน่ารักน่ารัก <laughs> มาเต็มเต็มรัวๆเลยนะครับ อ้าวคุณแม่น่ารักอ้าวเอาไปเอามาคอมเมนต์นี้ไปชมคุณแม่นะครับคุณแม่ก็คือคุณเอนะครับน่ารักนะครับอ้าวนะครับส่วนมากก็ตามมาให้กำลังใจวันนี้ไปเดอะมอลล์นะครับมาเห็นตัวจริงสวยมากอันนี้จากแฟนคลับนะครับที่เป็นผู้หญิงแล้วก็นะครับส่วนมากส่งเป็นอีโมอีโมยิ้มนะครับมาเต็มเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริบทนะครับที่เรา ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ดูแล้วช่วงเนี้ยนะครับดูคลิปแล้วอมยิ้มผมต้องยอมรับว่าต้องเป็นคลิปของคู่นี้จริงๆนะครับผมดูแล้วผมอมยิ้มนะครับมีความสุขเนาะนะครับอ้าวจีบกันตั้งนานตั้งแต่ม หก ที่สาอยู่ม ห้า มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิด อันนี้ผมผมผมก็ไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดนั้นนะครับจากเพื่อนๆพี่ๆหนึ่งนะครับ เจ็ดแปด ปีผ่านไปก็ยังคบกันอยู่คือ <laughs> มันมีช่วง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 ห่างกันด้วยเนาะนะครับอ้าวนะครับยังไงก็ตามเนี่ยก็ก็ฝากด้วยนะครับแม่คลิปอมยิ้มแบบนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลนะครับ ตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะครับเสียงจิ้งหรีดมันจอมมันก็ดังแล้วนะครับเอาเอาแค่นี้กันก่อนนะครับเอามาฝากกันแค่นี้กันก่อนไปแล้วครับ